สวัสดีครับ ผม Eaddy นะครับ จาก Buriram United Esports นะครับ ก็วันนี้มาพบกับรายการ Zowie by โปรมาเอง
โอ้ไปดูพี่ อีกที
เฮ้ยเอาใหม่สวัสดีครับ ผม Eaddy นะครับ จากทีม Buriram United Esports นะครับ ก็วันนี้มาพบกับรายการโปรมาเอง by Zowie ครับ EP 9 ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ครูก็จะมาสอนเรื่องการ reload เร็วนะครับผมแล้วก็ขึ้น scope เร็ว แล้วก็การสับปืนเร็วนะครับผมมันก็จะมี 3 แบบเนาะ คือปกติแล้วเนี่ย ปืนเราเวลามันอยู่ที่ช่อง 2 ใช่ไหมครับอันนี้คือสับปืนเร็วก่อนเนาะ ปืนเราเวลามันอยู่ที่ช่อง 2 เวลาเรากดสับมันก็จะ มาจากด้านหลัง มันจะมาจากด้านหลังแบบนี้ เพราะว่าปืนมันจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดสมมติเราเอาไว้ใส่ไว้ช่อง 2 มันจะชักมาจากด้านบนนี้ มันก็จะช้า ช้าเลยในระดับหนึ่งเลย แต่ถ้าเกิดสมมติเราเปลี่ยนมาไว้เป็นช่อง2อ่ะ ปืนเรามันก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้แทน ด้านฝั่งซ้ายของตัว มันจะควักปืนเร็วกว่า มันจะควักมาจากด้านล่าง มันก็จะควักแบบนี้ เห็นไหม มันก็จะยิงได้เร็วมากเลย เร็วกว่า เร็วกว่า นะครับ เห็นไหม ถ้าเกิดสมมติเป็นช่อง2มันก็จะ ช้ามากเลย โอเค ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเปลี่ยนเป็น2ใช่ไหมครับ เราก็จะต้องกด2ขึ้นมาเป็นปืนกลแทนใช่ไหมมันทำให้เราแบบว่าลำบากอะไรเงี้ย กดก็ไม่ถนัดเพราะว่าปกติเคยใช้ปืนกลที่เลข1เงี้ย แต่เราสามารถเหมือนแบบว่าเปลี่ยนการตั้งค่าให้2เป็น1 1เป็น2ได้ ก็คือแบบว่า เราก็จะเปลี่ยนแบบนี้ เราจะเปลี่ยนเป็น นี่ อาวุธหลักจาก1เนี่ย เราปรับเป็นเลข2จาก2เนี่ยเราปรับเป็นเลข1มันก็จะทำให้เรากดเลข1เหมือนเดิมในการที่เราจะควักปืนกลขึ้นมา เลข2ก็ปืนเคาะเหมือนเดิม ก็คือจะสะดวกโดยที่เราไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยอะไรเงี้ยครับโอเค เรื่อง สับปืนก็ประมาณนี้ ส่วนเรื่อง reload มันก็แอบจะคล้ายๆกันเลย แต่มันจะใช้กับอันนี้ไม่ได้นะ คือเราห้ามเอาไว้ช่อง2เด็ดขาดเลย เพราะว่า ช่อง1อ่ะ ไอช่องนี้มันคือเร็วใช่ไหม ที่มันควักมาเร็วๆเนี่ยมันคือเร็ว วิธีก็คือเราก็ยิงไปปกติแหละ แต่พอกระสุนโหลดปุ๊บอะอันนี้มันก็ต้องใช้ความเคยชินเป็นหลักแล้ว คือเราต้องดูว่ากระสุนมันเข้าตอนไหนใช่ไหม อันนี้ก็คือมันก็จะเข้าตอนที่แบบว่า ตอนที่แม็กเข้าไปปุ๊บอะเลขมันขึ้นเลย นั่นแหละครับ คือตอนที่เราจะสับปืน เนี่ย ถ้าเกิดเราชินมากๆเข้า เราก็จะไม่ต้องมองแล้ว เราก็จะไม่ต้องมอง เราก็ยิงไป เราก็สับ เราก็สับ มันก็จะเร็วนึกออกไหม มันจะเร็วมากเลยถ้าใช้ในวิธีที่ตอนที่กระสุนมันหมดเหลือศูนย์อะ เนี่ย ถ้ากระสุนหมดเหลือศูนย์อะ มันช้ามากเลย มันจะช้าแบบ จะช้ามากจริงๆอ่ะเนี่ยเพราะว่ามันจะต้องขึ้นลำปืนด้วยนึกออกไหมครับเนี่ยมันจะ คึกๆอย่างเงี้ยซึ่งปกติแล้วเวลา reload ตอนที่กระสุนยังไม่หมดอ่ะมันจะเร็วเห็นไหม มันก็จะไม่ค่อยเห็นความต่างมากแต่มันก็ยังเร็วอยู่ดีนะ แต่ปกติมันก็เร็วอยู่แล้วไง แต่ถ้าเกิดสมมติกระสุนมันหมดอ่ะมันจะช้ายังเห็นได้ชัดมากๆเลยถ้าเราใช้ไออันนี้ช่วยอ่ะมันจะเร็วมาก เห็นไหม คือเราจะ cancel อันนั้นไปเลย cancel ในท่าที่มันดึงปืนอ่ะ เนี่ย เพราะว่ากระสุนมันเหลือศูนย์ แต่เราจะไม่ต้องมาทำท่าเนี้ย เห็นไหมแล้วก็จะเร็วมากโอเคอันนี้ reload เร็วส่วนขึ้น scope เร็วมันจะ ถ้าตามหลักแล้วมันจะเป็น แบบนี้ มันอยู่ในการต่อสู้ ปกติแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในนี้เลย เราก็จะซูมช้ามาก ช้าเลยอ่ะ เห็นไหมแต่วิธีการทำให้ซูมเร็วก็คือเราจะเปลี่ยน ปุ่มมันจากที่มันอยู่ในเลนกับ ADS อยู่ด้วยกันเราจะเปลี่ยนมาเป็น ADS อย่างเดียว อย่างนี้ นะครับพอมันเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันจะซูมเร็วมากเลยปะ เนี่ย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่มันเร็วอ่ะ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันมันถึงเป็นแบบนี้แต่แบบว่าพอเราเอาแยกกันออกมามันจะเร็วมากเลย จะเร็วแบบนี้เลยนี่ มันก็จะขึ้นระบบไวมาก นี่เราก็จะ reload ปุ๊บ reload จะแม็กหมด ปึ๊บ นับปืน นี่ โอเคครับก็ขอบคุณมากครับขอบคุณครับเท่านี้ครับ
เพื่อนๆหลายคนนะครับน่าจะประสบปัญหาในการวางเมาส์กับคีย์บอร์ดบนโต๊ะนะครับบางคนโต๊ะเล็กเกินไปทำให้พื้นที่ในการวางเมาส์กับคีย์บอร์ดไม่ถนัดทำให้มีปัญหาในการควบคุมเมาส์ในระหว่างการเล่นเกมวันนี้ผมจะขอแนะนำจอของ Zowie รุ่น XL2546K นะครับที่ออกแบบฐานให้มีขนาดเล็กลงอย่างมากไม่กินพื้นที่บนโต๊ะต่างจากจอสำหรับเล่นเกมรุ่นอื่นๆที่ชอบมาพร้อมกับฐานขนาดใหญ่ที่ทำให้เปลืองพื้นที่เป็นอย่างมากนะครับ จุดเด่นของ XL2546K เนี่ยนอกจากทาง Zowie จะออกแบบมาให้ไม่เปลืองพื้นที่แล้วฐานของตัวจอได้มีการออกแบบให้เข้ากับรูปแบบการใช้งานที่บางคนจะมีการวางเมาส์และคีย์บอร์ดแตกต่างกันไปอีกด้วยครับและตัวจอสามารถวางคีย์บอร์ดและแผ่นรองเมาส์ไว้ค่อนข้างที่จะติดกับหน้าจอซึ่งทาง Zowie จึงออกแบบฐานของจอให้มีการทำมุมออกมาได้สอดรับกับคีย์บอร์ดและเมาส์ได้เป็นอย่างดีครับสามารถวางมือได้ง่ายและองศาเหมาะกับการเล่นเกมและดีไซน์มาเพื่อคนชอบเล่นเกมอย่างแท้จริงเรียกได้ว่าตอบโจทย์คอเกมและนักกีฬาอีสปอร์ตได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับนอกจากจะมีดีไซน์ที่สะดวกต่อการใช้งานแล้วก็ยังมีซอฟต์แวร์ที่เพิ่มความสะดวกสบายแก่ผู้ใช้อีกด้วยนั่นก็คือ XL Setting to Share นั่นเอง เป็นซอฟต์แวร์ที่ทำให้เพื่อนๆนั้นสามารถ save setting การตั้งค่าหน้าจอของตัวเองนำออกไปใช้นอกบ้านหรือส่งให้เพื่อนๆใช้งานก็ทำได้เช่นกันครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมและฝากติดตามพวกเราทีม Buriram United Esports PUBG ด้วยนะครับส่วน EP หน้าจะเป็นใครมาสอนเทคนิคเจ๋งๆในเกม PUBG อีกก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ